เรียนคณะกรรมการการคัดสรรกิจกรรมพัฒนาชุมชนดีเด่นประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข ระดับจังหวัดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ดิฉันนางนวลภาหันจางสิทธิ์ กำนันตำบลตาลโกน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร หมู่บ้านโคกกลางหมู่สาม ตำบลตาลโกน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร มี หนึ่งร้อยสอง ครัวเรือน ประชากรในหมู่บ้านมีทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คน เป็นชาย สองร้อยสิบหก คน เป็นหญิง สองร้อยสามสิบสาม คน บ้านโคกกลางหมู่สาม ได้รับงบสนับสนุนจากกรมการพัฒนาชุมชน หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ศักยภาพของหมู่บ้านโคกกลางหมู่สาม ก็คือด้านทางความมั่นคงของด้านทางอาหาร หมู่บ้านทุกครอบครัวปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือนค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้รับประทานอาหาร ได้รับผักที่ปลอดสารพิษ ปลูกผักสวนครัวทุกครัวเรือน แล้วเรามีเมล็ดพันธุ์เราก็มีการแบ่งปัน ด้านการสร้างสิ่งแวดล้อมในชุมชนในหมู่บ้าน บ้านโคกกลาง ได้ทำการคัดแยกขยะ หรือทำโครงการขยะเปียกทุกครัวเรือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีการแยกขยะ เช่น การรับประทานอาหาร เศษขยะที่ไม่ได้ใช้ไม่ได้กิน ก็ลงทำเป็นขยะเปียก แล้วก็เป็นปุ๋ยใส่พืชผักได้ ทางอ้อม และก็ทำให้พืชผักได้สวยงาม โดยไม่ต้องเน้นปุ๋ยเคมี บ้านโคกกลางหมู่สาม ในด้านอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ก็มีการปลูกต้นไม้ตามหัวไร่ปลายนา และก็ป่าชุมชนค่ะ ทางด้านภูมิคุ้มกันของบ้านโคกกลางหมู่สาม เรามีกองทุนแม่เฝ้าระวังของกลุ่มเยาวชนในด้านยาเสพติด ไม่ให้มีการระบาดของยาเสพติด ไม่ว่าค้าขายหรือเสพ มีกองทุนแม่ที่คอยดูแลและก็ช่วยเหลือในสวัสดิการต่างๆค่ะ และมีกลุ่มออมทรัพย์ที่มั่นคง มีสวัสดิการในการช่วยเหลือ มีการออมในด้านสังคมที่ทำให้เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนค่ะ ผลสำเร็จของหมู่บ้านโคกกลางหมู่สาม ก็ได้ผลสำเร็จหลายรางวัล เช่น กองทุนแม่ของแผ่นดินได้รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้รับรางวัลของกลุ่มออมทรัพย์ ชนะเลิศเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นต้นมาแล้วกลุ่มออมทรัพย์ก็มั่นคง มั่งคั่งมายั่งยืนมาตลอด แล้วก็หมู่บ้านประชาธิปไตยดีเด่นก็ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กองทุนแม่ของแผ่นดินได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ ขั้นตอนและวิธีการทำงานที่ทำให้สำเร็จของหมู่บ้านโคกกลางหมู่สามและตัวดิฉันเองเป็นผู้นำก็ต้องทำก่อน แล้วก็มีทำร่วม แล้วทำตามความสำเร็จของหมู่บ้านโคกกลางหมู่สามตัวดิฉันเองนางนวลภาหันจางสิทธิ์เป็นผู้นำและก็ได้ความไว้วางใจของกลุ่มสตรี จึงได้รับการคัดเลือก เป็นหัวหน้าคณะทำงานกลั่นกรองพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัด และตัวดิฉันเองเป็นผู้นำก็ต้องนำพาก่อนด้วยการพาทำก่อนแล้วก็ทำตามทำร่วม เป็นผู้ที่เสียสละเพื่อส่วนรวม แล้วก็ได้เกิดผลสำเร็จ เกิดความรักความสามัคคีในหมู่บ้านชุมชน จนได้คัดเลือกคัดสรรเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ฐานลดรายจ่ายเป็นฐานที่ลดรายจ่ายจริงๆค่ะ เพราะว่าในฐานลดรายจ่ายของหมู่บ้านโคกกลางหมู่สามก็ได้ทำน้ำยาล้างจานใช้เองทำน้ำส้มควันไม้ที่ลดผักโดยไม่ต้องใช้สารเคมี ฐานลดรายจ่ายยังมีการปลูกพืชผักสวนครัวไม่ต้องซื้อรับประทานเองโดยที่รับประทานผักปลอดสาร การใช้น้ำส้มควันไม้เป็นสารที่ไม่ให้เกิดแมลง แล้วทำให้เกิดสุขภาวะที่แข็งแรงสมบูรณ์ ใช้ขี้ยางพาราหรือเศษยางที่ทำจากยางพารามาเป็นเชื้อเพลิงในการก่อไฟ ฐานลดรายจ่ายเรายังปลูกพืชผักสวนครัวไม่น้อยกว่า สามสิบ ชนิด เช่น หอม ขิง ข่า ตะไคร้ พริก มะกรูด มะนาว โดยพืชผักสวนครัวที่ปลูกนะนำมาประกอบอาหารโดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย ทำให้ลดรายจ่ายในครัวเรือนค่ะ ฐานเพิ่มรายได้ กิจกรรมของฐานเพิ่มรายได้ก็มีหลายอย่างค่ะ ในฐานเพิ่มรายได้ของหมู่บ้านโคกกลางหมู่สาม มีการเลี้ยงจิ้งหรีด ไก่พันไข่ เลี้ยงกบ เลี้ยงปลาดุก ในกลุ่มจักสาน สานตะกร้าหวาย สานเป และทอเสื่อกก กิจกรรมต่างๆนี้ทำให้เกิดรายได้ในครัวเรือน มีรายได้ มีการออม มีการเก็บ ทำให้ครอบครัวมีความสุข ส่วนที่ซื้อที่หาไม่ได้ ในการฐานเพิ่มรายได้ ก็คือสิ่งที่เราทำเองไม่ได้ นอกเหนือจากการเลี้ยงต่างๆที่ว่ามานะคะ คือเลี้ยงกบ เลี้ยงจิ้งหรีด เลี้ยงไก่พันไข่ สามารถทำเองได้ ส่วนที่เราหาเองไม่ได้ เช่น เนื้อหมู ที่เราต้องซื้อสิ่งที่จำเป็นที่เพิ่มเติมในครัวเรือน แล้วฐานเพิ่มรายได้ เกิดรายได้ ครอบครัวก็มีความสุข ทำให้ หมู่บ้านและชุมชน มีการออม มีความสุข มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ในด้านอาหาร ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านสุขภาวะ สุขภาพต่างๆ ค่ะ ค่ะสำหรับฐานประหยัดของบ้านโคกกลางหมู่สามก็คือกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต โดยมีศูนย์สาธิตการตลาดเป็นเครือข่ายในกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของหมู่บ้าน มีสมาชิกทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบ คน มีเงินสัจจะของกลุ่มออมทรัพย์อยู่ สองล้านแปดแสนสามหมื่น บาท ทำให้หมู่บ้านโคกกลาง มีเงินสัจจะเป็นเงินออมที่ได้มาจากฐานเพิ่มรายได้ลดรายจ่าย ทำให้เกิดมีการออม ทำให้มีภูมิคุ้มกันในครัวเรือนแต่ละครัวเรือน มีเงินออม มีเงินฝาก มีเงินเก็บในการใช้จ่ายเมื่อจำเป็น ทำให้ชาวบ้านในหมู่บ้านโคกกลาง มีวินัยในการออม
ร่ำรวยเพราะช่วยตนเอง เอาเรี่ยวแรงงานลงหวานดินหากินเป็นสุข
ฐานเรียนรู้และภูมิปัญญาชาวบ้านของบ้านโคกกลางหมู่สามก็มีพานบายสีสู่ขวัญ มีป่าชาวบ้าน มีหมอพราหมณ์ หมอเป่า ป่าชาวบ้านของบ้านโคกกลางก็มีพานบายสีสู่ขวัญ มีหมอพราหมณ์ มีหมอสูตร มีหมอเป่าตามสมัยโบราณ ยังใช้กันในหมู่บ้านโคกกลางอยู่หมู่สาม แล้วก็มีกลุ่มจักสาน พานบายสีสู่ขวัญก็คือแม่ธิดาขุนเงินที่เป็นประธานฐานเรียนรู้ของภูมิปัญญาชาวบ้านที่แม่ธิดาได้ทำก็คือพานบายสีสู่ขวัญทำให้เกิดรายได้เป็นฐานที่ทั้งเพิ่มรายได้ มีคนมาจ้างก็เกิดรายได้ แล้วก็ได้ไปเป็นวิทยากรในการฝึกหัดทำพานบายสีสู่ขวัญให้แก่กลุ่มในหมู่บ้านและชุมชนต่างๆที่ให้ไปฝึกสอนให้ค่ะ ฐานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของหมู่บ้านโคกกลาง เราก็ได้มีการอนุรักษ์น้ำคือน้ำหนองเลี้ยงช้าง มีการอนุรักษ์เวลาฤดูปลาวางไข่ เราก็มีการห้ามจับปลาในฤดูวางไข่
ความสมบูรณ์พูนสุขพลันเราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเราหนักแรงแบ่งเบา
สำหรับฐานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมที่เราได้ทำจุดเช็คอิน อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมทำให้สวยงาม มีทิวทัศน์ที่ดูดีทำให้เด็กๆในหมู่บ้านชุมชนใกล้เคียงก็มาแวะมาชม แล้วเป็นจุดที่ถ่ายรูปเช็คอินของเด็กเด็กด้วยค่ะ แล้วฐานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเรายังมีการรณรงค์ในการอนุรักษ์ปลูกป่าปลูกต้นไม้ในป่าชุมชนก็คือวัดสันติวิมุตตยารามค่ะ สำหรับฐานเอื้ออารีของ หมู่บ้าน ก็มีการเอื้ออารีกันในการช่วยเหลือกลุ่มผู้สูงอายุ มีเงินสงเคราะห์หมู่บ้าน มีกลุ่มผู้ใช้น้ำ มีการลงแขกดำนา มีการเอื้อเฟื้อ แบ่งปันพันธุ์ พืชพันธุ์เมล็ดผัก แบ่งปันในการปลูกผักพืชผักสวนครัวทุกครัวเรือน ที่สำคัญก็คือเงินสงเคราะห์หมู่บ้านนะคะ ที่สามารถปล่อยให้ชาวบ้านได้กู้เป็นเงิน เฉินในการเปิดเรียนหรือว่าการเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาล ให้กู้ภายใน สาม เดือน โดยที่ไม่มีดอกเบี้ย ถ้าเกิน สาม เดือนเราจะปรับดอกเบี้ยเป็นร้อยละหกบาทต่อปี ในการช่วยเหลือคนในชุมชน ทำให้ก็ได้นำไป ประกอบอาชีพ เพิ่มรายได้ ลดรายจ่ายให้กับครัวเรือน สามารถในการดำรงชีวิตของครัวเรือนนั้นให้ดีขึ้น ท้ายสุดนี้ หมู่บ้านโคกกัง หมู่สาม ที่เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ก็เพราะความรักความสามัคคีของหมู่บ้านในชุมชน ความร่วมแรงร่วมใจและการพัฒนาตนอยู่เสมอ และยังได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่เก้า รัชกาลที่สิบ ต่อยอด มาตลอด ทำให้เกิดการพัฒนาในหมู่บ้าน และก็เกิดความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืนตลอดไป สำหรับการนำเสนอของดิฉัน ก็ขอจบเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไทยเราทั้งชาติเก่งฉกาจยืนหยัดทุกคน น้ำใจเข้มข้นดังน้ำมนต์มหัศจรรย์ รักในเชื้อชาติ